มีไปเอาเบิ่งเลย อืม หนึ่งนาทีแล้ว สบายดีเด้อสบายดีคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะ นี่เจนเอามาเลี้ยงควายทุกคน เพราะว่าบ่มีไผเอามาเลยเพราะว่าส่วนหลายเขาเจ้าสิไปงานดองเนาะบ่มีไผเอามาเลย งานดองหลายหลายเดี๋ยวนี้ พุ่นเนาะทุกคนเฮาเอามาเลี้ยงควายผู้เดียวมื้อนี้นะ มามามาเลี้ยงควายซอยแน่ เขาพ่อเขาแม่เขาก็ ไปงานดองทุกคน ส่วนเขาลุงเขาป้าเขาก็ไปให้ไปโซนเขาเนาะ ลุงป้าบางคนเขาก็ ไปงานดองคือกันทุกคน งานดองหลายคุมื้อนี้ เฮ้ยไข่หยังนี่ ควายเฮาดงเฮาป่าแล้วบัดนี้เสีย เฮ้ย สัญญาณขาดกินนี่นะ มืดฝนทุกคนเลยมันแบบมันคือ สัญญาณบ่อยากดี เข้ามาป่าเลยนะ สัญญาณขาดเลย สัญญาณขาดทุกคน สัญญาณขาดละ เอาไปลักมันที่ทางนี้ดีกว่า นี่ อันนี้คือมะปงกิ้ว สบายดี สบายดีเลยเด้อ สบายดีทุกคนเลย อันนี้บ้านเฮา ทางบ้านเฮาเขาฮ้องว่ามาปงกิ้วเนี่ยกินได้ เป็นว่าเป็นว่าไม้ป่า หวานหวานรสชาติมันหวาน ฝนก็อยากตกนะมื้อนี้นะ แบบมันมืดมันครึ้ม ได้ยินป่ะทุกคนเสียงเสียงนกปวดห้อง ถ้าแบบสีคำๆนะมันเป็นตาย้านเลยเสียงมันนะ โอ้ย ไปลัดควายอยู่เทิงพุ่นก่อนอย่ามันเข้าสนมัน เลือดลม ทักทายสบายดีเด้อทุกคนเด้อ สบายดีและสวัสดีเด้อทุกคน กลับมาพี่ก่อน ไปลัดควายทุกคนเลย ยังเฮาสนมันต้น ควายกับปล่อย ปล่อยไปนี่แหละ ปล่อยตามโหโหอ้อมสวนมันนี่แหละ มื้อนี้ก็เฮาก็มีอยู่แบบว่า ว่าสิไปงานดองเอ้ยนางเนาะเราหาแล้วแล้วผัดบ่ได้ไปทุกคนเลยเพราะว่า ข้าเลี้ยงควายนี่แหละ พ่อแม่ผัดไปหมดเลย ไปงานดองเขาเนาะเราก็เป็น นั้น สิว่าแนวใดเป็นเฒ่าแก่สู่ขอนะทุกคน สู่ขอผัวเมียเขานี่แหละ เรา เราเป็นผู้ใหญ่ทางฝ่ายซ้ายนี่แหละ เราไปงานดองเขา เฮานะว่าจะไปงานดองเอ้ยนาง แต่ก็บ่ได้ไปซ้ำเอามาเลี้ยงควายผู้ออกมาเด้ซะ ฉะนั้นมันก็มากินมันเฮาหมดแหล้วถ้าบ่ออกมาก็ น้ำเขียวแท้มัน คิดว่าเท่าอ้อแล้วน้ำเขียวแบบนี้ มันเท่าอ้อหรือบ่จักเนาะ น้ำเขียวซื่อๆบ่แม่นเท่า จักเสียงควายก็จักอยู่สิเลย เด เฮ็ดหูปลอออกมาแล้วผู้ ทางผู้ทุกคน มันคือสิคิดว่าเฮาบ่ได้มาเฝ้าเนาะมัน จะมาลักกินมันเฮาแล้วนี่ เบิ่งพุ่นนะผู้ ผู้น่ะ มาเลย ไอ้ตุการมันมาแล้วทุกคน เบิ่งหั่น ขอบใจหลายๆที่ยองว่างาม สบายดีจ้าสบายดี ปูนมันมาแล้วทุกคน มันมาแล้วมันมาแล้ว อื้อหือ เห็นอะไรที่มาลอยกินมันเฮาโลดทุกคนขณะมันก็อยู่พูมันมีทันได้กลแล้วเนาะมันมักกินแท้ๆเบื่อมัน เฮ้ยเฮ้ย ไปแม่ไปแม่ ลงแม่ ลงไปหากินอยู่พุ่นนะมันเป็นนะเลอฮะ เฮ็ดอะไรจะมาลอยกินมันมูโลด ตัวนี้แหละตัวการทุกคนนะตัวนี้นะนะตัวนี้นะ มันมักมาผ้าหมู่มาแล้วเป็นหัวหน้ากลุ่มแท้ได้นี่นะ มาเด้อมาเที่ยวได้เด้อใครอยากมาลินกะ อยากมาเที่ยวอยู่บ้านเฮาก็มา มาได้ เฮ้ยเฮ้ย ลงไหมลงไหม โอ้ เฮ็ดแล้วสิมาลักกินมันบ่ได้ได้ เฮ้ยเฮ้ย ไปแม่ บาดตอนเท่งๆแน่แล้วก็เฮาก็สิไล่มันเฮาเฮาห่มทุกคนเลย เพราะว่าเฮาก็สิไปพักผ่อนแล้ว แต่ว่าอันนี้เนี่ยมีทันได้เทงคักเขาเลยเนาะ เลงมันให้มันกินหญ้ากินน้ำก่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ห่าน ลงน้ำแล้วบัดนี้ ลงหนองสระเลย ตัวนี้แหละตัวการหมูนะทุกคนเนี่ย นะ มักที่ได้กินมันนะ ไปไล่มันนี่ก็ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปแม่ จักไปเบิ่งนี่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ถ้ามันกินมันหลายพยานมันอันนั้นทุกคนเลย แม่นว่าท้องมันอึ่งนะไม่สิเฮ็ดให้ท้องมันอึ่ง มันสิอาจจะเสียชีวิตได้ทุกคน ควายนะกินหลายบ่ดีได้กินมัน เฮ้ยเฮ้ย ลงแม่ลงแม่ ลงไปเตอร์พุ่น เฮ้ย เฮ้ย ไปเด้อไปเด้อ เฮ้ย นั่นตัวนี้มาอีกบัดนี้ โอ้ย ห้ามละเมยย่างเข้าไปก็มาแล้วทุกคน จังน้อยพอตัวนึงจังน้อยพอตัวนึงเนาะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ดึกไหมสมันก่อนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ลงมาลงมา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ลายโตลายเป็นตัวนั่นก็ลอยน้ำ สบายใจเลยแล้วก็เฮ็ดแบบลอยๆได้ทุกคนเลยเพิ่นก็เฮ็ดแบบลอยๆสิมากินมันเฮาได้นะตัวนั้นนะเฮ็ดคือคือเฮ็ดลอยน้ำเสยแล้ว แต่ผู้สุดท้ายก็เพิ่มมากินมันเฮาฮะขึ้นแล้วบัดนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว ทันมันอยู่บ่นี่เสือ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ห่านตัวนี้ก็ขึ้นแบบนี้โอ้ยไปทางเลือดีเด้แบบนี้ ว่าเอาทางนี้แล้วมันหลายตัว ตัวนั้นตัวเดียว ห่านเด็กๆมาแล้วทุกคน โอ้ยสิทันอยู่บ่นี่นะซอยฮะแน่ซอยแน่ เฮ้ย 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 โอ้เนาะ จังแมนว่า เฮ้ยลงมาลงมา เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ลงเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ควายควายขี้ดื้อเนี่ยเฮ้ย มักเท่าไรมันมัน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปแม่ไปแม่ ฝนตกมาในรู้ไหมอ้อนะทุกคนเลย หันดิห้ามไปเลยได้หันน่ะ โอ้เนาะ หลายโตทุกคนเลย บ่จักแน่สิว่าหั่นน่ะ ตัวนึงไปทางนึงตัวนึงไปทางนึงเขาก็เจ็บโหเลยบัดนี้ เป็นตาอันนั้นเท่าไร ตาเมยใจโลด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไปแม่ไปแม่ ดิไปเตะมันแล้วตัวนั้นนะผู้ อยู่ทางผู้นั้นไปเตะมันแล้วตัวนั้นนะ มึงให้รถแบบนี้เถอะ ไหลกันยะปะนั้น จะเฮอกินดีปะแห้งกระเต็กทุกคนเลยมันจะเว้ากับ สัญญาณกับขาดหายหายทุกคนเลยเพราะว่าสัญญาณบ่ค่อยดีเนาะ เพราะว่าเรา อยู่แต่พี่ แคมป่าแคมดงพี่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย แล่นก่อน แล่น โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาให้ได้เพิ่นน่ะ ตัวยกหมูทุกคนเนี่ยมันแบบนี้แหละ นำพาหมูไทยได้เพิ่นนะคะเฮาไปเลยเฮาไป สวนมันเล็บมด เหยียบหมดเลยมันผาปู โอ้ย โอ้ย เหียงตกใจเมื่อกี้ว่างู ไปแม่ไปแม่ เฮ้ย เฮ้ย โอ้มึงคือบ่ฮู้จักภาษาลาวนี่บ่ฮะ กินไปหมดกโกยนี่ เฮ้ยเฮ้ย เอาแล่นบัดนี้ก็ บ่คือจุ้นั้นทุกคนเลย จุ่มนั้นนะหูเท่าไร ควายกะ แบบว่าเฮาโหงเนาะมันก็บ่ได้มาได้หั่นน่ะเท่าจุนี้แหละ ควายนะ มักเฮ็ดให้เจ้าของมือ โฮ้ยโฮ้ย ลงลงลง โฮ้ยโฮ้ย โฮ้ยโฮ้ย เอาจนเมยเลย ขอนั่งเศร้าก่อน เอาไว้แบบนี้สิ ขอนั่งพักเอาแห้งก่อน แล่นลบไปลบมาจังหวะนี่เลย แล่นไปแล่นมาจุดเจ็บท้อง จนแบบมันเป็นแบบอย่างเป็นปางคือคือปางกินน่ะนะ เจ็บเจ็บปางนะแล่น จักจักโมงแล้วเนาะตอนนี้เนาะ เดี๋ยวเจนสิปิดไลฟ์แล้วทุกคนเลย บ๊ายบายเด้อทุกคน ปิดไลฟ์ก่อน เฮ็ดนั่นเลยบัดนี้ ว่าสิปิดไลฟ์แหละ ทุกคนเราปิดไลฟ์บ่เป็น เฮ็ดแนวใดทุกคน เฮ็ดจั่งใด สวัสดี สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเลย อยากปิดไลฟ์แต่ปิดบ่เป็นทุกคนสิเฮ็ดแนวใด โอ้ยตายแหละ